ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Galaxy สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับเราได้ในเวลาดีๆ แบบนี้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน มีความสุขในวันพักผ่อนนะครับ สวัสดีครับ
Anchovies.
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านครับรายการดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับท่านติดตามกันได้เป็นประจำทาง Nation Channel ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับติดตามกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างการใช้วัสดุอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีกับวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับวันนี้ผมสัญชัย ขนานนะครับอยู่ในรายการ1ชั่วโมงแต่ก็ไม่ได้มาเดี่ยวๆครับเรามากันเป็นคู่วันนี้อยู่กัน2สอกับอาจารย์สำเริง ฤทธิ์พริ้งสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับ
วันนี้เดี๋ยวนี้ไปไหนมีแต่คนถามอาจารย์จริงๆเมื่อเช้าผมไปอัดเทปมา
อืม อ๋อ
เมื่อเช้านี้อัดเทปปั๊บ
ครับ
วิ่งไป ส่งซองกัดส่งซองงานแต่งงาน
เอ้า
ส่งซองอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมานี่ไม่ทันไง
อื
คือวันนี้เขาเลี้ยงเที่ยง
ม อ
เขาเลี้ยงโต๊ะจีนเที่ยงผมก็เลยไปส่งซองถ่ายรูปเสร็จปุ๊บกลับมานี่โอ้โหเขาเจอบอกอาจารย์สำเริงอะ
ืมอ๋อ อ๋อเหรอแต่งงาน
บอกอาจารย์สำเริงไม่อยู่
คือถ้าไปงานแต่งงานผมจะไม่ไปแต่ถ้าไปแต่งงานผมจะไป
ครับ
อืมเมื่อเช้าไป
ไปแต่งงานคือไปเป็นเถ้าแก่
เออคือเดี๋ยวนี้เป็นระดับเถ้าแก่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ต้องเป็นเถ้าแก่แล้วอาจารย์
เออคือเดี๋ยวนี้ผมพูดเป็นแล้วไปสู่ขอเผื่อแฟนคลับเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีเถ้าแก่นะไปสู่ขอนะคือเดี๋ยวนี้ผมพูดเป็นไปขอมา3
ครับ
รายนะ
ครับ
สำเร็จทั้ง3 รายแต่ผมจริงความสำเร็จอยู่กับเขานะไม่อยู่กับผมอะผมไปถึงในปลายทางแล้ว
ครับ คือเขาตกลงปรงใจกันก่อนแล้วแหละแต่เราไปขอเป็นประเพณีนิยม
ครับนะแต่ผมไม่ คือถ้าเป็นนักบินเนี่ยเหมือนผมเป็นชั่วโมงบินคือไปสู่ขอแล้ว3 รายได้แต่งงานทั้ง3 รายนะ
ครับ
คือจริงๆผมก็ไปขอช่วงใกล้แต่งงานอยู่แล้ว
ครับ
นะคือผมก็คุยได้ว่าผมไปขอมา3 รายแล้วนะก็แต่งงานเรียบร้อยไปแล้วเผื่อใครยังไม่มีหาเท่าเกินเท่าแก่ไม่ได้
ครับ ครับ
อันนี้ผมพูดเป็นแล้วผมรู้คือจากประสบการณ์เนี่ย
ครับ
คืออย่าไปเยิ่นเยอะมาก
ครับ
เขาว่าอยากให้เราพูดแต่เรามักจะไปชักแม่น้ำทั้งห้า
เราเกริ่นนำเยอะ
เกินนำเยอะผมเนี่ยไป
ไปถึงไม่ต้องขอเลยใช่ไหมอาจารย์
ผมไปถึงขอเลยครับเดี๋ยวนี้แหมเขาบอกว่าดีมากเลยแล้วกิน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 ข้าวเขาก็จะตั้งโต๊ะรอไว้แล้วครับ
ครับ ครับนะครับอันนี้เรื่องงานแต่งงานนะครับแต่วันนี้ยังอยู่ในรายการเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ที่02นะครับ338
นะ ครับเรื่องบ้าน
3831ถึง3นะครับ02 338 3831ถึง3แล้วก็อย่าลืมนะครับ Facebook ของเรานะครับทั้ง Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่ www.googai.net นะครับตอนนี้เข้าได้แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเว็บไซต์ของเรารู้สึกจะมีติดขัดเล็กน้อยนะครับแต่อาทิตย์นี้เข้าไปฝากคำถามเข้าไปดูตารางออกอากาศเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้นะครับ
อืม
ในเว็บไซต์ของเราที่ www.googai.net googai.net แล้วก็กดไลค์กันทางแฟนเพจนะครับกดไลค์กันทางแฟนเพจได้ถ้าเกิดท่านจำไม่ได้นะครับเข้าไปที่ googai.net เนี่ย ลงไปด้านล่างๆก็จะมีให้เข้าไปที่แฟนเพจที่ www.facebook.com/googai รู้ขึ้นอยู่ที่หน้าจอให้ท่านผู้ชมเข้าไป กดไลค์แหมกดไลค์กันเยอะๆตอนนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็อยากเยอะขึ้นไปอีกนะครับอย่างที่คุณสุชาบอกไว้
อืมหมื่นล้าน
1 ล้านไลค์เมื่อไหร่แจก
ล้านอะไร
iPad
อืม
วันนี้คุณสุชาก็มีภารกิจนะครับแหมไปติดตามสถานการณ์นะครับยังไงถ้าเกิดว่าเก็บภาพเก็บบรรยากาศอาทิตย์หน้าคงได้มาคุยกันนะครับแต่ว่าวันนี้ท่านติดตามรายการเกี่ยวกับเรื่องบ้าน
อืม อืมอืมอืม อืม
นะครับก่อนที่จะลงเรื่องบ้านประชาสัมพันธ์สักนิดนึงก่อนอาจารย์
ครับ อืมอืมอืม
ของอาจารย์เสาร์หน้าเนี่ยคืออบรมโฟม
บ้านโฟมบ้านโฟมอืม
อบรมบ้านโฟมนี่โทรไปที่ไหนอาจารย์
023790780ถึง1ครับ
อันนั้นโทรไปสำรองดูนะครับถ้ามีที่ว่างก็ไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเต็ม
ใช่ครับ ครับ เต็ม
ที่นั่นท่านก็ไปที่นี่ครับ 02 422 5991 เบอร์ที่ไหนคือวันเสาร์หน้าวันเสาร์หน้าวันที่ 18เนี่ยครับตั้งแต่บ่ายโมงถึง4โมงเย็นนะครับอยู่อย่างไรให้คลายร้อน
อืมดี
อากาศร้อนมากตอนนี้
เออใช่
นะครับร้อนจริงๆเพราะฉะนั้นจะอยู่อย่างไรให้คลายร้อนนะครับไปพบกับการเสวนาเรื่องนี้ได้นะครับผมเป็นคนเรื่องเสวนาเรื่องนี้นะครับอยู่อย่างไรให้คลายร้อนที่ Home Solution นะครับที่โฮมมาราชพฤกษ์
นี่ถ้าผมว่างผมไปจัดเต็นท์ข้างๆเลยนะ
เอาเลยอาจารย์
อยู่กับใครให้คลายร้อน
นี่
อืม
อยู่กับน้ำแข็งแน่นอนอาจารย์ไม่ร้อน
น่ะมา
นะครับ
ผมจะออกมุกนี้อยู่แล้วครับอืม
นะครับแต่ว่าอยู่อย่างไรคลายร้อนนะครับจะเป็นระบบต่างๆนะครับเกี่ยวกับระบบบ้านเย็นต่างๆนะครับเรื่องของการใช้วัสดุแต่ยังไม่พอเท่านั้นอาจารย์
อืม
พอตอนหลังจากเสวนาเสร็จปั๊บนะครับเขาก็จะมีต่อด้วยเวิร์กช็อปทำกระถางต้นไม้
อืม อืม
เสร็จปุ๊บท่านเอากลับบ้านได้เลย
อืม
ทั้งหมดนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ต้องโทรไปสำรองที่นั่งเพราะว่าก็จะมีอาหารว่างนะครับต้องโทรไปก่อนนะครับที่
ครับ
024225991 ท่านโทรไปได้เลยตอนนี้
อืม ครับอืม
นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกวันนี้เขาเปิดแหละ
อืม
นะครับ10ที่นั่งแรก
อืม
ที่ท่านโทรไปนะครับบอกว่าจากรายการช่างรู้คู่บ้านเนี่ยครับวันนั้นผมติดไม้ติดมือมีของที่ระลึกไปฝากที่นั่นเลย
อืม
แต่ท่านต้องบอกว่าลงทะเบียนปุ๊บจดรายชื่อไว้แล้วก็บอกว่าจากรายการช่างรู้คู่บ้านแนะนำมาหรือจากอาจารย์สำเริงหรือจากอาจารย์สัญชัยเนี่ยนะครับ
อืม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 
ท่านบอกเขาไว้นะครับ10ท่านแรกนะครับหรือถ้าเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเตรียมไปเผื่อๆ
ไม่เป็นไร ไม่บอกว่าเป็นอะไรเหรอไม่บอกว่าไม่เฉลยว่าเป็นอะไรเหรอไม่บอกใช่ไหม
ฮะ ยังไม่บอกอาจารย์ เดี๋ยวไปหาของก่อน
อืม อืม
ไปหาของก่อนของ
ก็ไปได้ไปได้
มีอยู่
คือถนนโฮมาราชพฤกษ์นี้ที่จอดรถสะดวกสบายนะ
นะครับ ครับ ครับ
คือแต่เดิมมันอาจจะคือถนนนี้มีการก่อสร้างเยอะเดี๋ยวนี้ลดลงไปเยอะละ
ครับ
ขับรถสะดวกสบายมากครับไปที่จอดรถก็เยอะครับไปได้เลยครับอืม
ครับ ครับ ทั้งหมดนั้นนะครับทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook นะครับหรือว่าจะไปเสวนานะครับก็ติดตามกันได้แล้วก็ไปกันได้นะครับก็โทรสำรองที่นั่งที่ 024225991 นะครับลองไปกันดูนะครับมาช่วงนี้อาจารย์มีอะไรที่จะโชว์กัน
อืม ครับ คือผมอยากให้ดูว่าเวลาท่านตอกเสาเข็มเนี่ยแล้วบางทีเสาเข็มมันโผล่เยอะๆอย่างเงี้ยตามรูปที่ท่านเห็นเนี่ยท่านจะกังวลหรือเปล่าว่าเอ๊ะเสาเข็มทำไมมันไม่ลงคืออย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับท่านอย่ากังวลเพราะว่าการตอกเสาเข็มอย่างนี้เขาเรียกว่านับโบเขาเอาปลายเข็มเป็นหลักนะครับนะตอกโผล่บ้างไอ้นี่ยุบลงไปบ้างนะครับอย่างเงี้ยแหละครับที่เขาเรียกว่าเสาเข็ม21เมตรคืออาจจะตอกได้18เมตรก็เรียกเสาเข็ม21เมตรตอกได้16เมตรก็เสาเข็ม21เมตรเพราะเป็นการตอกนับโบเขา
ครับ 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 ครับ
ที่ตอกแล้วเหลืออย่างนั้นก็ถือว่าตัดทิ้งนะครับนะก็คือเหมือนข้างปลายข้างล่างอ่ะมันก็จะเหมือนภูเขาบางอันอาจจะตอกลงไปในเหวบางอันจะตอกอยู่บนยอดภูเขาเสาเข็มที่โผล่นั้นอาจจะไปสัมผัสดินเหนียวแข็งที่อยู่บนยอดเขาเพราะใต้ดินก็จะมีลักษณะเหมือนผิวดินข้างบนนี้นะฮะอันนี้เป็นความปกตินะไม่ได้ผิดปกตินะครับอย่างเงี้ยตัดในสุกตัดนะครับอย่ากังวลเฮ้ยบ้านเรามันจะอยู่แล้วออกไว้21เมตรแล้วมันตอกไปที่15 16เมตรนะครับ
ครับ
คือถ้าเราตอกเอาเสาเข็มไม่ถึง21เมตรในสุดมันจะ บางต้นเนี่ยมันมิดไปเลยนะฮะมันก็จะไม่ได้ก็ถูกต้องแล้วนะครับในอย่างนี้ก็
ครับ อันนี้เรื่องของเสาเข็มอาจารย์
เจเข็มครับ
พักเสาเข็ม
มีสายใช่ไหม
ไปคุยกับแฟนรายการที่โทรเข้ามาจากคุณเกียรติยศสวัสดีครับคุณเกียรติยศครับ
อ๋อครับครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
รบกวนปรึกษานี่นะครับ
ครับ
บ้านผมเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ
ครับ
อยู่ห้องริม
ครับ
จะมีเนื้อที่เลยจากตัวอาคารไป1.80 เมตร
ครับ
ผมได้ลงเสา
ครับ
6 เมตรนะครับ
ครับ
ครั้งที่สองแล้วนะครับว่าแล้วอยู่ๆก็ทรุดอีก
ครับ ครับห่างกี่เมตรนะครับ
1.80 เมตรครับจากตัวบ้านนะครับ
อ๋อเมตร 80ครับผมครับครับผม
แล้วผมขยายเป็นครัวตรงนั้นนะครับ
ครับ
ลงเสา6 เมตร
ครับ
เสาขย่มนะครับ เสาปูน6
ครับ
เมตร
ครับครับ
ลงไป32 ต้น
ครับ อ๋อคุณเกียรติยศต้องปิดเสียงทีวีแล้วฟังทางโทรศัพท์เพราะไม่งั้นเสียงจะดีเลย์กันเองนะครับ
ครับครับผม
ครับ ลงเสาเข็ม32ต้น
ครับ
ครับ
แล้วพอสร้าง
ครับ
เป็นครัวขยายออกไป1.80 เมตรนั่นนะฮะ
ครับครับ
2 เดือนเนี่ยฮะทรุดละ
ครับ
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 แล้วผมทำมาครั้งที่สองแล้วครับ
อ่ะ ครับ
คือต้องทรุดแน่นอนถ้าเกิดว่าอย่างนี้เสาเข็ม
ครับ
ของทาวน์เฮาส์เดิมเนี่ยมันคงจะยาวแต่อันนี้เป็นเสาเข็มสั้น6 เมตรเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเอายาวก็ไม่ได้เพราะติดหลังคาตัว
6 เมตรเนี่ย ครับ เพราะไม่
ครับ
อาคารนะครับ
ได้ครับคือทางที่ดีคือต้องตัดรอยต่อเนื่องจากเมตร
ครับ
80ตรงเนี้ยต้องตัดรอยต่ออย่าไปเกี่ยวกับบ้านอันนี้เกี่ยวกับบ้านอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตรงเนี้ยที่เบอร์หนึ่งเนี่ยไปเกาะเกี่ยวกันไหมถ้าไม่เกาะเกี่ยวอันเนี้ยมันจะต่างคนต่างทรุดไม่เป็นไรที่ตอกไป หลายต้นนี่หมายถึงไงตอกปูพรมหรือไงฮะ
ทั้งลายทั้งกลุ่มอะครับ
ครับนะครับคือแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่เรามองรู้ว่ายังไงมันก็ไม่อยู่เพราะอะไรมันจะตรงเบอร์หนึ่งเนี่ยมีเนื่องจากว่าเสาเข็มบ้านเนี่ยมันเสาเข็มยาวตัวที่เราต่อไปเมตร 80เป็นเสาเข็มสั้น
ครับครับผม
ก็คือต้องตัดรอยต่อที่เบอร์หนึ่งซะ นะวิธีตัดรอยต่อก็คือให้อย่างนี้ครับใส่ยางหีบเพลงตรงนี้ให้มันแยกจากกันอย่างเงี้ยได้ครับ
อ๋อ ให้ลอยตัว
ใช่ครับ
แยกกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะให้ลอยตัวก็คือใช้ยางหีบเพลงอย่างเงี้ยอันนี้ยาง
ครับ
มันจะได้ต่างคนต่างทรุดมันไม่เกี่ยวข้องกัน
อ๋อครับครับผม
ครับอันนี้เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีผิดอะไรหรอกครับครับนะ
นะครับ
เราจะไม่ให้ทรุดนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับเสาเข็มในที่สุดต้องทรุดครับเสาเข็มสั้นจะทรุดตัวเร็วกว่าครับ
เหรอครับผม
ไม่ให้ทรุดก็คือต้องตอกเสาเข็มยาวเท่ากัน
ครับ
ครับครับผม
ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อมีวิธีเดียวนะครับ
ครับ
มีวิธีเดียวครับครับนะ
นะครับครับ
อ๋อครับครับผม
โอเค
ผมได้ครับขอบคุณครับผมนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ
คือเราจะได้รู้
อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆการต่อเติมนะครับถ้าเกิดเราจะเข้าใจจริงๆคือต่อเติมอย่างไรให้สุด
ครับ ให้สุดให้สุดครับทำอย่างไรให้สุดต่อเติมอย่างไรให้สุด
นะครับต่อเติมให้สุดนะครับโอกาสที่จะต่อเติมไม่ให้สุดเนี่ยยากมาก
ใช่ครับ ยากมาก
นะครับเพียงแต่ว่าสุดอย่างไรให้สุดอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะครับทั้งสุดและร้าว
อืมอืม อืม
แต่มีวิธีในการใช้วัสดุในการเชื่อมต่อหรือว่าในการตัดรอยจ้อยเพื่อให้
อืม อืม
เป็นการป้องกันไม่ให้น้ำรั่วซึมเข้าไป
เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างในรูปนี้นะฮะจะเห็นว่า
ครับลองไปดูรูปนิดนึงครับ
อาคารเก่านะอาคารเก่าคือทางขวามือและอาคารใหม่อยู่ซ้ายมือนะเป็นการต่อเติมที่ผิดคือเอาทุกอย่างไปฝากไว้
ครับ ครับ ครับ
ไอ้จากเหลืองๆไปฝากไว้ที่สีเทานะอย่างนี้เป็นวิธีต่อเติมที่ผิดนะฮะ
ครับ
คือต้องตัดรอยต่อออกจากกันนะรอยต่อตรงนี้ก็จะแยกกันเพราะเสาเข็มข้างที่ต่อใหม่ซีกเหลืองๆซ้ายมือเป็นเสาเข็มสั้น ส่วนทางซีกขวาเป็นเสาเข็มยาวนะฮะห้ามเป็นวิธีนี้ต่อเติมที่ผิดนะครับแล้วก็จะพบเสมอว่าทางซ้ายก็จะเกิดรอยร้าวตามเฉียงๆอย่างนั้นครับนะ
ครับผมนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ023383831ถึง3นะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันในรายการหรือฝากคำถามทาง
อ่า อืม
SMS นะครับฝากกันมาได้ไปคำถามทาง SMS อาจารย์
อืม
หลังคาระเบียงยาว3เมตร
อืม
โครงแบบสามเหลี่ยมหรือแบบราบดีกว่ากันคะ
คือถ้าชอบแบบ โบราณก็คือแบบสามเหลี่ยมแบบจั่วนะแบบสามเหลี่ยมก็จะดีกว่าคือถ้า
ครับ
modern หน่อยก็เป็นราบๆไปครับ
ครับ
ต้องขึ้นอยู่ว่าเราออกแบบบ้านเป็นอะไรเป็น modern และเป็นแบบจั่วแบบโบราณโบราณแต่ดีที่สุดก็คือถ้าไม่ให้รั่วนะ
อืม ครับ ครับ
เอาแบบจั่วครับคือสามเหลี่ยมนั่นคือจั่ว
ครับ ครับ
อืม
นะครับอีกคำถามอาจารย์
ครับ
ปลูกบ้านชั้นเดียว2 ล้านจะเป็นค่า เป็นค่าช่างประมาณเท่าไหร่ ประมาณกี่บาท
40% เป็นค่าแรง 60%เป็นค่าวัสดุครับ
ครับ ครับ
ประมาณ
อืม
ครับ
หมายถึงว่า
60% ค่าแรงเพราะคือ60%เป็นค่าวัสดุ
60 เป็นค่าแรง ค่าวัสดุ
แล้วก็ 40% เป็นค่าแรง
<laughs> อาจารย์เดี๋ยวแฟนรายการเราตกใจเลย
ครับ ตกใจนะฮะ
นะครับสลับกันนิดเดียวนะครับแต่เข้าใจผิดได้เยอะนะครับ
60% เป็นค่าวัสดุครับ
ครับผมอีกคำถามอาจารย์ฟลอร์เดนห้องน้ำชั้นบนน้ำเจิ่งพื้นแก้ไขอย่างไรดีคะอาจารย์
คือเปลี่ยน floor drain สมัยดิเพราะว่า floor drain นั้นอาจจะเส้นตันหรือว่าเป็น floor drain ที่เป็นแบบอาจจะเป็นรูแค่รูตะแกรงกรองผงก็ได้เปลี่ยน floor drain ใหม่เพราะ floor drain อันนึงก็200-300 บาทเอง
ครับ
เปลี่ยนใหม่เถอะให้มันใหญ่สัก3 นิ้วครับ
ครับ
เปลี่ยนใหม่
นะครับไปรับสายอีกสายอาจารย์จากคุณสุริรัตน์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
คือพอดีบ้านเนี่ยนะคะ เป็นข้างล่างมันเป็นตึกและข้างบนเป็นไม้นะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะต่อเติมเนี่ย
ครับ
เรา คือเทศบาลน่ะเขาไม่ให้รื้อถ้ารื้อเราจะต้องร่น2
ครับ
เมตรใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราจะทำยังไงว่าข้างบนเนี่ย
ครับ
เราจะเป็นตึกได้อะ
อืม
อ๋อคือตอนนี้บ้านเนี่ยเป็น2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ค่ะ
ตอนนี้อยากเปลี่ยนข้างบนจากปูนจากไม้เนี่ยให้เป็นปูนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้เราจะกั้นเป็น3
ใช่ไหม ครับ
ห้องอะค่ะ
ครับ
อืม
เดิมปัจจุบันกี่ห้องครับ
เดิมปัจจุบันน่ะมันเป็นบ้านอยู่อาศัยชั้นเดียว2 ชั้นเนี่ยนะคะแต่ทีนี้มันเป็นข้างบนนะมันเป็น3
ครับ
ห้องข้างล่างมันเป็นพื้นโล่งหมดเลย
ครับ
อืม
แต่ทีนี้เราจะแบ่งให้คือเราจะทำแล้วจะให้เขาเช่า
อ๋อ
ก็ไปถามเทศบาลแล้วเทศบาลเขาบอกว่าถ้ารื้อรื้อไม่ได้ถ้ารื้อเนี่ยจะต้องร่นมา2 เมตร
ครับ ครับ
อืม
แต่ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะคะถ้าเกิดว่า
ทีนี้ ที่ ครับ
ข้างล่างเราจะไม่รื้ออะแต่ข้างบนเราจะเสริมเป็นตัวตึก3
ครับ
ห้องเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะครับคือตอนนี้เนี่ยชั้นบนก็เป็น3ห้องอยู่แล้ว
ก็คือ3 ห้องนอนธรรมดานะคะแต่ทีนี้ไม่ได้กั้นห้องคือกั้นเป็นแบบเป็นล็อกเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ ก็
เออแล้ว
อืม
แต่ชั้นล่างก็ยังไม่กั้นเหมือนเดิมถูกไหมครับ
ค่ะโล่งหมดค่ะ
อืม
จะกั้นข้างบนเป็น3ห้องซึ่งจริงๆปัจจุบันก็เป็น3ห้องอยู่ในอาจารย์แต่ว่าอาจจะไม่ได้กั้นแบบ ให้เช่าซึ่งตอนนี้จะกั้นแบบให้เช่า
คือถ้า คือตอนนี้เราจะไป
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตทำอะไรฮะคือถ้าเป็นอย่างนี้เราทำข้างในไม่ต้องไปขออนุญาตหรอก
ครับ
คือเพื่อถ้าไปขออนุญาตยังไงเขาเรียกว่าขออนุญาตปรับปรุงทำได้เราทำข้างในเนี่ยเราไม่ได้ไปเปลี่ยนเพราะว่าเกี่ยวกับระยะร่นนะฮะคืออย่าไปขออนุญาตเพราะว่ามันเกี่ยวกับระยะร่นใหม่
ครับ
อันสมมุติถ้าไปขออนุญาตก็ขออนุญาตปรับปรุงแต่ไปไม่ขออนุญาตต่อเติมไง
คือถ้าผมเข้าใจว่าถ้ากั้นห้องให้เช่าเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นไม้ก็ยังกั้นให้เช่าได้อยู่
แต่ อืม อืม กันให้ใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าคุณสุริรัตน์จะกั้นให้เช่าเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเป็นบ้านไม้
อืม
เข้าใจว่าถ้าพอเป็นต่างจังหวัดเนี่ยผนังไม้อยู่ด้านนอกข้างในก็จะมีเป็นตัวโครงเห็นโครงอยู่ถูกไหมครับ ถ้าเราจะเพิ่มเนี่ยนะครับมันจะมีพวกแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ที่เป็นแผ่นเรียบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไปปิดด้านใน อันนี้คือปิดวิธีที่หนึ่งครับ
แต่ แต่ทีนี้ใจอ่ะก็คืออยากข้างนอกอ่ะจะเอาไม้ออกหมดเลยอะค่ะเพราะไม้มันเก่าแย่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใช่ไหมฮะเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใช่ไหม
อาจารย์
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นบ้านอยู่อาศัยนะคะแต่
อ๋อ
ครับ
เป็นห้องโล่ง
เป็นบ้านอยู่อาศัยอ๋อโอเคเป็นบ้านอยู่อาศัยก็ทีนี้ไม่ต้องไปขออนุญาตเพราะว่าบ้านอยู่อาศัยก็ขออนุญาตทำเท่ากับอันเนี้ยจะทำเป็นห้องเช่าหรือไงฮะ
ครับ คือจะทำห้องเช่าแต่ว่า
ค่ะจะ
ครับ
เขาจะรื้อไม้ออกคุณสุริยะจะรื้อไม้ออกแล้วจะทำเป็นปูน
อ๋อไม่เป็นไร
ค่ะ
อาจารย์
ใช่ครับคือ
ค่ะข้างบนนะคะ
ใช่ครับแต่การรื้อไม้ออกแล้วใช้ปูนผนังปูนมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในสุดคานพวกนั้นไม่รองรับผนังปูนรับไม่ได้ถ้าใช้วัสดุเบาทำได้
ครับ รับไม่ได้ ครับ
คือเทศบาลจะไม่เกี่ยวว่ามันรับน้ำหนักได้ไม่ได้แต่เทศบาลจะไม่อนุญาตเรื่องระยะร่นเท่านั้น แต่ที่ตอนนี้ทำไปในคานเป็นอะไรฮะเป็นปูนหรือเป็นไม้อยู่
คานข้างบนเป็นไม้ค่ะ
คานเป็นไม้แล้วจะไปทำพื้นปูนไม่ได้แน่นอนครับยังไงก็ไม่ได้
งั้นผมสรุปให้อย่างนี้ว่า
แล้ว
ครับ
ถ้าเราจะใช้แบบเหล็กเสริมได้ไหมคะข้างบนที่เขาเคยใช้กันปลูกกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ใช่ใช้เหล็กเสริมได้แต่ก็ต้องพวกพื้นก็ต้องเป็นสมาร์ทบอร์ดผนังก็เป็นสมาร์ทบอร์ดไปอย่างนี้ได้
คือ ครับ ผมสรุปให้อย่างนี้ว่าไม่ได้อย่างที่คุณสุริยะต้องการคือไม่สามารถที่จะรื้อไม้ออกแล้วจะเปลี่ยนจากไม้ทั้งหมดนี้นะครับเป็นปูนเพราะหนึ่งเรื่องของโครงสร้างไม่สามารถรับน้ำหนักได้
ครับ อืม
การที่จะเสริมนั่นหมายถึงว่าเสริมได้โดยใช้พวกไฟเบอร์ซีเมนต์หรือพวกไม้อัดซีเมนต์พวกนี้นะครับในการบุเป็นผนังหรือว่ากั้นห้องหรือทำพื้นได้โดยเสริมโครงเหล็กเนี่ยได้แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำหนักของคอนกรีตเลยเนี่ยความเสี่ยงจะสูงเนื่องจากว่าตัวโครงสร้างหรือว่าตัวอาคารเนี่ยไม่ได้ทำไว้สำหรับรองรับคอนกรีตประมาณนั้นนะครับประมาณนี้จะได้สบายใจว่าจะไม่ต้องกังวลว่าได้ไม่ได้คือสรุปไปเลยว่าไม่ได้ แต่สามารถปรับปรุงได้เป็นห้องเช่าได้โดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตเพราะว่าหนึ่งเราปรับปรุงภายในเราเองโดยใช้พวกแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์แผ่นเรียบหรือจะเป็นไม้ฝานะครับอย่างเช่นพวกสมาร์ทบอร์ดสมาร์ทวูดนะครับพวกนี้ไปทำพื้นและกั้น ผนังและกั้นห้องได้ครับ
ค่ะ
ใช้วิธีนี้นะครับผม
อ๋อค่ะ
ดีไหมครับสรุปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดความกังวลว่าจะไปถามซึ่งบอกอย่าไปทำเลยเพราะหนึ่งไปที่เขตก็ไม่ยอมอยู่แล้วเพราะว่าถ้ารื้อเมื่อไหร่เนี่ยก่อสร้างใหม่ต้องร่น
ให้ดูให้ อืม
ตอนนี้ไม่ต้องรื้อแต่เสริมแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับฟันธงเลยอาจารย์เพราะว่า ถ้ายังกังวลอยู่นะครับผมบอกว่าจริงๆพอเราไปที่เขตเนี่ยคือเขตตอนเนี้ยที่คุณสุริยะบอกคือไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ไม่ได้
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปทำเดี๋ยวก็มันก็จะผิดเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องและที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือมันเรื่องน้ำหนักใช่ไหมอาจารย์
อืม ใช่ครับเรื่องน้ำหนักที่สำคัญคือเรื่องน้ำหนักครับไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าอยู่ดีจะเอาพื้นสำเร็จไปวางบนคานไม้ไม่ได้
ครับ ครับ
อย่างบ้านสองชั้นนั้นถูกออกแบบมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ ท่านโทรเข้ามาพูดคุยได้นะผมมีตัวอย่างหลายตัวอย่างนะคือ
ครับ ไปรับสายก่อนอาจารย์จากคุณจันมีสายเข้ามาจากคุณจันสวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยว ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณจันทร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมถามได้เลยครับ
ค่ะจะรบกวนสอบถามอาจารย์นิดนึงค่ะพอดีจะซื้อคอนโดสองห้องอะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วจะตีทะลุกำแพงเขาออก
ครับ
ทางโครงการเขาก็บอกว่าตีได้ แต่ว่าต้องรอโอนอะไรก่อนแล้วไปทำเอง
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติว่าซื้อขึ้นมาแล้ว เราไปทุบกำแพงเขาออกเนี่ย
ครับ
ถ้ามันจะไปคือสองห้องนี้ครัวมันกำแพงหันหลังชนกันอะนะคะ
ครับ
ถ้าไปทุบกำแพงออกทั้งหมดนี่มันจะไปสะเทือนระบบ พวก ท่อน้ำอะไรอะไรทำได้หรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อไม่สะเทือนระบบทนได้เพราะส่วนใหญ่ระบบท่อน้ำไม่ได้ฝังในกำแพงคอนโดส่วนใหญ่ท่อน้ำจะวิ่งบนฝ้าเพดานแล้วลงมาจากบนลงล่างครับ
อ่า ครับ
อ๋อจากบนลงล่าง
ทุบได้ใช่กำแพงพวกนี้จะไม่ถูกฝังระบบเหมือนบ้านนะ คือคอนโดเขาจะต้องเอาระบบงานระบบใส่บนฝ้าเพดานเพื่อการดูแลบำรุงรักษาทำได้ครับ
แล้วท่อระบายน้ำท่อน้ำทิ้งอะไรก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาเพราะว่าท่อระบายน้ำจะลงช่องท่อซึ่งมันอยู่ใกล้ห้องน้ำอยู่แล้วไม่มีปัญหา
อ๋อก็คือถ้าจะทุบก็คือรื้อกำแพงออกรื้อชุดครัวเขาออกแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ตกแต่งใหม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยได้เลยครับอันนี้พวกนี้สบายเลย
แล้วอันนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีปัญหาทีหลังที่นิติบุคคลเขาไม่อนุญาตอะไรหรือเปล่าคะ
คือลองพูดคุยกับนิติบุคคลก่อนนะครับแต่ผมเชื่อว่าทำได้นะฮะเพราะมันก็มีคนทำแบบนี้เยอะอยู่แล้วแต่ลองพูดคุยกับนิติบุคคลก่อนว่าเขามีข้อจำกัดอะไรไหม แต่ตามที่บอกเนี่ยด้านเทคนิคเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็คื
ครับ
อไม่มีปัญหาอะไรถ้าจะมารื้อทั้งกำหมดและจัดตกแต่งใหม่นะคะ
ไม่ ครับ ใช่ครับทำได้ครับ
ครับผม
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดี
ยืนยันด้านเทคนิคนะครับส่วนด้านกฎหมายก็อันนี้นิติบุคคลเช่นพอรื้อไปอาจจะเขาจะคิดตังค์ไง
ครับ ครับ
คิดค่าใช้จ่ายถ้าเรายอมรับได้ก็โอเคนะครับแต่ด้านเทคนิคทำได้ครับทำได้เลยครับ
อืม ครับผมนะครับไปรับสายอีกสายอาจารย์จากคุณสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
จะรบกวนสอบถามนะครับ
ครับ
พอดีว่าบ้านผมเนี่ยผมจะทำโรงจอดรถ
ครับ
ที่พื้นมันนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ กลัวว่ามันจะทรุดถ้าผมใช้ เสา ใช้เข็มเจาะ คนเขาแนะนำนะครับใช้เข็มเจาะเนี่ย
ครับ
ความยาว3 เมตรเนี่ย ปูไปเป็นทุกๆ1 ตารางเมตรเนี่ย
ครับ
ปูตลอด ปูพรมเลยนะครับถ้าอย่างนี้มันจะช่วยได้ไหมครับจอดรถ3
ครับ
คันครับ
ใช้เข็มเจาะแต่ยาวแค่3 เมตร
อยู่ไหมครับ
คือน่าจะเป็นเข็มหกเหลี่ยมมั้งครับ
ครับ
หกเหลี่ยมครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเป็น เข็มหกเหลี่ยมให้ดูตามรูปเนี่ยครับ
อ๋อครับ
คือเรียกว่าปูพรมแหละ นะฮะก็ประมาณนี้นะ แล้วห่างกันเท่าไหร่เมตรหนึ่งหรือไงฮะ
1 เมตรครับทุก 1 ตารางเมตร
ใช่ครับอย่างเงี้ยจากนี้1 เมตรนะฮะทุกทิศทางนะอย่างเงี้ยเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วครับช่วยได้ไม่คือให้ทรุดช้าลงแต่ไม่ได้ไม่ให้ทรุดนะฮะ
ครับ
ให้ช้าลง
ให้ช้าลงใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ทรุดช้าแต่ว่าส่วนใดที่ไปชนกับบ้านจะต้องเว้นอย่างนี้นะ ส่วนใดที่ชนกับบ้านต้องเว้นแล้วก็โรยกรวดไว้อย่าให้ชนกับบ้านนะครับเนี่ย อัน
อ๋อครับ
นี้ตัวบ้านนะครับแล้วก็ส่วนที่ชนเนี่ยให้ต้องทำตัดจอยเพราะในบ้านเนี่ยเราเสาเข็มยาวถึง21กว่าเมตร และอันนี้มันลึก3 เมตรเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเสาเข็มปูพรมอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับเขาเรียกว่าตอกเข็มปูพรมที่พื้นโรงรถครับ
แล้วบนหัวเข็มนี่ต้
เนี่ยครับ
องใช้ตะแกรงอะไรยึดติดกันหรือเปล่าครับ
ครับ
เนี่ยทำอย่างนี้เลยอันนี้เข็มที่เห็นเนี่ยในรูปนี้เป็นเข็มนะฮะอันนี้เป็นพื้นเทคอนกรีตนะเทคอนกรีตหนาเท่าไหร่10
ครับ
เซนหรือ12 เซนฮะ
ครับ
เทคอนกรีตนะอันนี้ต้องเสริมเหล็กนะครับตะแกรงไวเมดก็ได้
เสริมเหล็ก
อ๋อครับ
นะต้องวางอยู่บนหัวเสาเข็มอย่างนี้นะครับประมาณนี้
ครับ
เสาเข็มที่เห็นนี่เป็นเสาเข็มปูพรมหกเหลี่ยม6 นิ้ว6 นิ้ว6 นิ้ว3 เมตรนะครับ เขาเรียกว่าเสาเข็มต่อกันแหละ ครับ
อ๋อเสาเข็มตอก
เสาเข็มต่อ
แล้วเขาจะใช้แรงคน
ใช่ครับพอเจาะลงไปก็แรงคนขย่มลงไป
ครับ
อ๋อแรงคนนะฮะ
ครับได้อยู่แล้ว3 เมตรนี่แค่เจาะก็ ลึกแล้วก็เอาเสาเข็มนี้สอดลงไปข้างล่างปุ๊บเลยได้เลยครับ
ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
นะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับนะครับแหมทุกสายที่โทรเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์ในแฟนเพจเราด้วยนะครับเข้ามานะครับเว็บไซต์ของเราที่
คือ
www.googai.net นะครับ googai.net หรือจะเป็นแฟนเพจกันที่ www.facebook.com/googairuu นะครับกับแฟนเพจของเราที่จะพูดคุยกันนะครับแล้วก็โทรเข้ามาหรือฝากคำถามทาง SMS ที่ 4219955 นะครับ ไปรับสายก่อนที่จะไปขอบคุณผู้สนับสนุนอาจารย์มีสายอีกสายหนึ่งไปรับอีกสายหนึ่งก่อนอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณกันทิมาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอยากรบกวนถามค่ะคือคอนโดของดิฉันนะคะอยู่ชั้น14นะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ห้องน้ำอะค่ะมันจะคือห้องประมาณสัก50กว่าตารางเมตรนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นคอนโดที่ยังใหม่อยู่มาก
ครับ
ดิฉันก็พยายามทำเท่าที่จะทำได้แล้วห้องน้ำมีกลิ่นออกมาจากท่อเหม็นมากเลยแล้วเครื่องดูดอากาศเหมือนก็ไม่ค่อย
ครับ ครับ ครับ
work ยังไงไม่รู้
ครับ
ไอ้ตรงปลายทางที่เครื่องดูดอากาศดูดไปดูดออกทางระเบียงนะคะ
ครับ
คือมันจะมีช่องออกแล้วก็ดูเหมือนกับว่าลมมันออกมาอ่อนๆนะคะเนื่องจากว่าเขาต้อง
ครับ
take care ไอ้นึกออกไหมคะเครื่องดูดควันของครัวด้วย
ครับ ครับ
ค่ะคราวนี้จะถามว่าจะทำยังไงให้มันไม่มีกลิ่นคะรบกวนจิตใจมากเลยค่ะ
คืออย่างนี้ครับมา
กลิ่นคือกลิ่นในห้องน้ำ กลิ่นจากไหนครับกลิ่นจากห้องน้ำ
มาจากท่อในห้องน้ำเลยอะค่ะ
อ๋อครับ
คืออย่างนี้ให้
คือมันเป็นเหมือนกับ นึกออกไหมคะว่ากลิ่นมันอวนๆเหมือนกับว่าขึ้นมาจากสูงจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
คือให้ใช้ EM อ่ะ
แล้วห้องน้ำเนี่ยต้องเปิดไฟนะคะเครื่องดูดอากาศถึงจะทำงาน
นึก
ครับ
อันนี้คงไม่เกี่ยวกับระบบดูดอากาศทั้งหมดแต่ให้ไปดูที่ 3 จุดต่อไปนี้นะฮะคือ1ที่ชักโครก2
อืม ครับ
เดี๋ยวนะคะ
ที่พื้น
ลองดูครับ
ดิฉันขอฟังทางโทรทัศน์ได้ไหมคะ
ครับ
ได้ครับได้
ฟังจากตรงนี้ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ได้ลองไปดูนะครับ
ให้ไปดูนะ1 ที่ชักโครกนะอันที่2พื้น
ครับ
floor drain คือที่รูที่เราอาบน้ำนะอันที่3ไปดูที่อ่างล้างหน้าให้ใช้ EM เนี่ยกรอกลงไป3จุดนี้นะฮะพร้อมกันแล้วก็ราดลงไปบ่อยๆนะครับภายใน1อาทิตย์กลิ่นก็หายระบบดูดอากาศนะให้เป็นไปตามกลไกปกติไม่เกี่ยวกับระบบดูดอากาศนะครับกลิ่นนั้นมาจาก3จุดนี้ในห้องน้ำเป็นหลักท่านจะอยู่ชั้นไหนไม่สำคัญแต่อยู่ที่3จุดนี้เป็นหลักนะครับชักโครกพื้น floor drain คือที่เรายืนอาบน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้าครับเอา EM กรอกลงไปหนักๆแล้วกดชักโครกลงนะครับแล้วหายแน่นอนครับ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นปัญหานะครับตอนนี้ท่านติดตามรายการช่างรู้คู่บ้านอย่าลืมนะครับ
ครับ ได้
Facebook ของเรา www.facebook.com/ กูไก่รู้นะครับที่จะพูดคุยกันแล้วก็
ครับ
ทางเว็บไซต์ของเราที่ www.kukai.net นะครับแต่เดี๋ยวช่วงนี้
ครับ
คงต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่หนึ่งก่อนนะอาจารย์แล้วเดี๋ยวเรากลับมาช่วงต่อไปกับรายการช่างรู้คู่บ้านครับ
ครับ
ช่างรู้คู่บ้านสนับสนุนโดย สีนิปปอนวินิเล็กไฮบริดชิลทนแดด ทนฝน ทนเช็ดล้าง สีนิปปอน 3 in 1 ดูราเฟส สียืดหยุ่นไร้ฝุ่นไร้คราบ ศูนย์สีโฮมมาร์ทจำหน่ายวัสดุเพื่อการซ่อมแซม ต่อเติม สีนิปปอน สีอิมพาล่า เคมีภัณฑ์ก่อสร้าง ซิก้า แลงโก ซิตต้า ผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้ซาโดลิน พร้อมเรื่องสี ครบเรื่องเคมีก่อสร้าง ไปศูนย์สีโฮมมาร์ทในร้านซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ททั่วประเทศ สีอิมพาล่า สีสวย ทนทุกสภาวะ ด้วยสีน้ำพลาสติก และสีน้ำมันอิมพาล่า ซิก้า ทำงานง่ายได้มาตรฐานคู่ช่างมืออาชีพ ซาโดลิน ผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้ หนึ่งในผลิตภัณฑ์มาตรฐานระดับโลก ซิต้า วัสดุอุดรอยต่อ ซิลิโคน อะคริลิก ซิต้า แพทเทค กาวพลังตะปู โอเคเอาเลทจำหน่ายเซรามิก สี ไฟฟ้า และเคมีก่อสร้าง พบกับของแท้ราคาถูกทุกวันที่ OK Outlet SCG Retail ตัวแทนจำหน่ายเหล็ก ประตู อุปกรณ์เซรามิก สี ไฟฟ้า หลังคาเหล็ก ให้กับร้านซีเมนต์ไทยโฮมาร์ททั่วประเทศ
มิสเตอร์เพนศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้คุณภาพสูง บอนเด็ก ซาโดลิน J11 และตัวแทนจำหน่ายสีนิปปอนเพนพบกับผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่มิสเตอร์เพนได้แล้ววันนี้ ที่สาขากระทิงลาย เทพประสิทธิ์ พัทยานาเกลือ หัวหิน เกาะช้าง อโยธยา ภูเก็ต สมุย โทร 02 896 4061-5 หรือ 083 152 1434
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝนกันน้ำได้100%เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ แพทเท็กซ์กาวพลังตะปู PL50 ที่ช่างมืออาชีพต่างให้การยอมรับ รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม ต่อพื้นที่หน้าสัมผัสเพียง 1 ตารางเมตรเท่านั้น แพทเท็กซ์กาวพลังตะปู PL60 เหมาะสำหรับงานภายในและภายนอก ติดวัสดุผิวมันทุกประเภท แห้งเร็ว แรงยึดติดสูง ไร้รอยตอกตะปู แพทเท็กซ์กาวพลังตะปูมิเรอร์ติดกระจกเงา กาวแห้งแล้วไม่แห้งกรอบยังมีความยืดหยุ่น ติดแน่น ติดทน
ชินจิ ทาคุจิ ผู้เชื่อว่าการจะทำอะไรให้ดี เราต้องรู้จักสิ่งนั้นให้ลึกซึ้ง ก่อนจะสร้างตึกต้องรู้ว่าตึกต้องการอะไร และเขาก็ค้นพบว่า สีก็มีส่วนช่วยในการปกป้องโครงสร้างตึก สีที่มีไฮบริดเทคโนโลยีให้เม็ดสีซึมลึกถึง 2 เท่า ช่วยปกป้องโครงสร้างได้นานยิ่งขึ้น สีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิล
ปูนซีเมนต์สำเร็จรูปเสือมอต้าใช้ง่ายประหยัดเวลาผสมน้ำใช้ได้เลย ปูนก่อปูนฉาบทั่วไป แรงยึดเกาะสูงทนทานแข็งแกร่งฉาบลื่นเบาแรงใช้สำหรับก่อผนังอิฐมอญอิฐบล็อกเท่านั้น ปูนก่อปูนฉาบอิฐมวลเบามีสารอุ้มน้ำสูงยึดเกาะมากเนื้อปูน